ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งจะพาทุกคนนะครับมาดูกันนะครับว่าไรเดอร์มือใหม่นะครับครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์นะครับเราใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้นะครับต่อมานะครับก็เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ของค่ายอะไรก็ได้เลยนะครับหาโปรอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความเร็วแบบไม่จำกัดนะครับถัดจากโทรศัพท์มาถัดจากค่ายอินเทอร์เน็ตมานะครับมาดูที่จับมือถือกันนะครับที่จับมือถือนะครับเพื่อนๆก็ใช้ให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับเราต้องใส่ตลอดทั้งการขับรถนะครับสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งแนะนำนะครับให้เลือกรุ่นที่เหมาะกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ให้เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะ save รายจ่ายของเราในแต่ละวันไปได้นะครับ
ไปครับไปรับงานกัน
สำหรับไรเดอร์อย่างเรานะครับเวลาเราออกมาขับเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาต่างๆ มากมายเลยนะครับแต่ปัญหาที่หนึ่งพบเจอบ่อยเลยนะครับในการเป็นไรเดอร์นะครับนั่นก็คือปัญหาหมุดไม่ตรงของลูกค้านะครับการแก้ปัญหาของหนึ่งนะครับก็คือถ้าระยะทางเนี่ยมันไม่ไกลเกินไปมากนะครับสำหรับหนึ่งเองเลยนะครับหนึ่งก็คิดว่าเอ้ยเราได้ไปเจอบ้านเมืองใหม่ๆ ได้เจอมุมมองใหม่ๆ ได้เจอสถานที่แปลกๆใหม่ๆ สถานที่ที่ลูกค้าปักหมุดผิด เราอาจจะไปเจอสถานที่ที่เราไม่เคยเจอก็ได้นะครับก็นั่นแหละเป็นการแก้ปัญหาที่ทำให้แบบเวลาเราร้อนใจแบบเอ้ยลูกค้าปักหมุดผิดทำให้แบบปัญหาตรงนี้ของหนึ่งเนี่ยลดน้อยลงไปเลยนะครับและนั่นนะครับก็คือแนวคิดนะครับที่จะช่วยเติมไฟประจำตัวให้กับหนึ่งนั่นเองนะครับ
ไรเดอร์ใจกระทิงอย่างเรานะครับต้องมองทุกปัญหาให้เหมือนบทเรียนใหม่ แล้วทุกเส้นทางจะสร้างพลังใจเติมไฟให้เราได้เสมอครับ
และตอนนี้นะครับน้ำมันมันแพงใช่ไหมครับทุกคนค่าครองชีพก็ขึ้นสูงใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะครับหนึ่งก็มี how to นะครับสำหรับไรเดอร์นะครับที่วิ่งงานยังไงนะครับให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับกับกระทิงแดงนั่นเองนะครับ
ไม่ว่าอะไรจะแพงขึ้น แต่กระทิงแดงเขายังคงขายราคาเดิม 10 บาท วิตามินแบบเต็มขวด ให้พวกเราชาวไรเดอร์ใจกระทิงได้เติมไฟเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ และนอกจากนี้นะครับทางกระทิงแดงยังมีแคมเปญที่เรียกว่าจัดเต็มมาเพื่อไรเดอร์ใจกระทิงอย่างพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมัน บัตรเติมเงินเติมเน็ตทุกเครือข่าย แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ ยังไม่พอยังมีให้ลุ้นชุดสร้างอาชีพไรเดอร์ โดยในชุดก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์โทรศัพท์มือถือพร้อมแท่นวาง กระเป๋าส่งอาหาร แล้วก็บัตรเติมน้ำมันอีก 2,500 บาท มูลค่ารวมถึง 65,100 บาทจำนวนทั้งหมด 3 รางวัลด้วยนะครับ โดยจะแจกในวันที่ 27 พฤษภานี้แล้วนะครับ จะทำยังไงไปดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแอดไลน์นะครับ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยนะครับ และเรานะครับก็เลือกรูปนะครับที่เราจะต้องลงทะเบียนนะครับ ต้องใช้รูปด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Rider ID นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว และหมายเลข ID ก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถนำหมายเลข ID มากรอกได้ในช่องลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำฝาที่ได้มานะครับ มากรอกรหัสใต้ฝานะครับ หรือถ่ายรูปส่งไปก็ได้นะครับ ผมใช้ได้ทั้งหมด 2 วิธีเลยนะครับสำหรับรหัสใต้ฝา 1 ฝานะครับ ก็จะสะสม point เป็น1 point นั่นเองนะครับ ซึ่งทางกระทิงแดงนะครับเขาก็มีสิทธิพิเศษถึง 2 ต่อเลยนะครับสำหรับต่อที่ 1 นั่นก็คือนะครับการนำ point ที่เราสะสมมาแลกรับของรางวัลต่างๆ เรียกได้ว่าของรางวัลแต่ละอย่างนี่ถูกใจไรเดอร์จริงๆครับและสำหรับต่อที่2นะครับนอกจากแลกรางวัลแล้วนะครับ ใครที่เป็นคนชอบลุ้นทางกระทิงแดงนะครับ ก็มีให้ลุ้นรับรางวัลแบบจัดเต็ม ทั้งชุดสร้างอาชีพไรเดอร์และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรางวัลกันได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเทคนิคไรเดอร์ใจกระทิงนะครับ วิ่งงานยังไงให้คุ้มที่ 1นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ รีบเติมไฟแล้วไปสะสม point กับกระทิงแดงกันนะครับ
แล้วมาเป็นคนใจกระทิงด้วยกัน กระทิงแดง 10 บาท ราคาเดิม